ICU Anime สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับธาตุน้ำประจำกล่อง Black Dinosaur Rampage กล่องที่เป็นกล่องที่ 2 นะครับ หน้ากล่องเป็นเจ้าโนพิสแบบนี้ แล้วก็ยังมีนะครับ จุดเด่นน่าสนใจนะครับสำหรับธาตุน้ำนะครับสำหรับธาตุน้ำของเราเนี่ยมันจะโคกับธาตุอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับธาตุน้ำนะครับ ก็ มาดูกันที่ตัว คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ประจำกล่องกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้าสไปโนตัวใบตัวกลางนะครับ แล้วก็ใบขวาที่จะเป็นร่างBattle Mode นะครับ ก็เจ้าสไปโนของเรานะครับ เป็น Special Dinosaur นะครับ ก็มี 2 ability เขาบอกไว้ว่า ability แรกก็คือเราสามารถนะครับ Dino Slash การ์ดเจ้าสไปโนนะครับร่าง Battle Mode ตัวใบขวาเนี่ยด้วยวิธีการวางทับนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น basic พื้นฐานแล้วก็ถัดมานะครับเอฟเฟกที่2บอกไว้ว่าเมื่อเรา Dino Slash นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับหากเรามีไดโนเสาร์ธาตุดินใบอื่นบนสนามนะครับเราจะได้จั่วการ์ด1ใบ หลายคนอาจจะงงเฮ้ยธาตุน้ำจะมีธาตุดินบนสนามได้ยังไง นั่นคือเราต้องยัดธาตุดินมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าสำหรับเจ้ากล่อง Black Dinosaur Rampage จะมีการ Fusion Skill นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอีกธาตุหนึ่งขึ้นมาได้ด้วยการทิ้งการ์ดนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ในส่วนของไดโนเสาร์ธาตุน้ำเนี่ยก็จะมา co กับธาตุดินทำให้มีธาตุเพิ่มนะครับ ถัดมาที่ใบขวาบ้างนะครับ ก็เป็นเจ้า Spino ร่าง Battle Mode นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรหวือหวามากนะครับ เขาแค่บอกไว้ว่าเมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับใช้ Fusion Skill นะครับ Power จะบวกเพิ่มอีก 300 นะครับ ก็ใครที่อยากให้เจ้า Spino ร่าง Battle Mode มี Power บวกเพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะมา co กับ Fusion Skill อีกทีนึงนะครับมาดูที่ตัวซ้ายสุดกันบ้างนะครับ ตัวซ้ายสุดตัวนี้นะครับก็ เป็นเลเวล1นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,100 เขาบอกไว้ว่าระหว่าง turn ของเรานะครับ เราสามารถทิ้งการ์ด1ใบนี่ครับมาแล้ว จากนั้นนะครับไดโนเสาร์ ตัวนี้นะครับจะเป็นทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะครับ จนจบ turn เลยนะครับ ก็เห็นไหมถ้าเราเล่นคู่กับสไปโนบนสนามนะครับ ก็ทำให้เราจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบทันที เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้กลายเป็นธาตุดินด้วยนะครับ ก็เจ๋งมากๆเลยนี่คือจุดเด่นของ Fusion Skill นะครับอ่ะมาดูที่ 3 ตัวต่อมากันนะครับ หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยธาตุน้ำมันเด่นเรื่องจั่วการ์ดนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาแน่นอนมาแน่นอน มาดูกันต่อนะครับ ดูที่ใบขวาสุดก่อนแล้วกัน ใบขวาสุดนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,200 เป็นเลเวล2นะครับ เขาบอกไว้ว่าถ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ อยู่ในสนามตอนเราเข้า turn นะครับ ตอนเข้า turn ของเรานั่นแหละ นำมันนะครับกลับเข้ากองการ์ด จากนั้นนะครับ แสดงไดโนเสาร์ธาตุน้ำ2ใบจากกองการ์ดนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือจากนั้นก็สลับกองเอาง่ายๆเลย เมื่อเข้า turn เรานะครับ เอาการ์ดเจ้านี้ ใบนี้นะครับ ใส่เข้าไปในกองปุ๊บ แล้วก็ search ไดโนเสาร์2ใบนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับกองก็เป็นวิธีการแบบว่าทำให้เราได้ไดโนเสาร์ธาตุน้ำที่ต้องการมานะครับ อาจจะเอาร่างสไปโนมาก็ได้ครับ2ใบมาเรียกให้มันขึ้นมาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถัดมาที่ใบกลางกันบ้าง ตัวนี้เลเวล3พลังโจมตี 1,400 มีชื่ออาคุโตะอยู่ในชื่อด้วยนะฮะ ก็เลยมีเอฟเฟกของอาคุโตะนั่นคืออาคุโตะ draw เขาบอกไว้ว่าเมื่อเรานะครับ Dino Slash ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยใบกลางนะครับจากมือนะครับ เรานะครับสามารถแสดงการ์ดใบบนสุดของเรา1ใบ ถ้ามันเป็นไดโนเสาร์นะครับ ก็หยิบขึ้นมือไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งมันลงกองทิ้งไปนะครับ ถัดมาที่ใบซ้ายกันบ้างนะครับ หน้าตาน่ารักสดใสแบบนี้เขาบอกว่า เป็น super bonus พลังโจมตี 1,600 เลเวล4เขาบอกไว้ว่า เมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ใช้ super skill แล้วชนะการต่อสู้ก็เอาไปเลยการ์ด1ใบจั่วขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับธาตุน้ำที่ รอมาเนิ่นนานนะครับ มาแบบ Frozen <laughs> ก็ทำให้เราจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ ถ้าเราใส่ super skill ให้ไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วชนะการต่อสู้นะครับ มาดูกันที่ 3 ใบสุดท้ายนะครับ ที่เป็นไดโนเสาร์ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ใครที่รอ Black Dinosaur นะครับสำหรับธาตุน้ำก็มีด้วยนะฮะ มาดูกันที่ใบซ้ายกันก่อนนะครับ ใบซ้ายของเราพลังโจมตีอยู่ที่ 1,600 เป็นเลเวล4นะครับ Ability Black Dino Battery นี่มาอีกแล้วนะครับคำว่าแบตเตอรี่ นั่นก็คือจุดเด่นของการที่เราสามารถจ่ายค่าคอร์สเพียงหนึ่งตัวโดยที่ลงเจ้าแบ็กได้เลย เขาบอกไว้ว่าถ้าเรานะครับส่งไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ไปยังกองทิ้งนะครับ เพื่อ Dino Slash ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า Black นะครับไดโนเสาร์ที่เราเอามาลงสนามนะครับ จะ เสีย แค่ 1 ใบนะครับ ก็คือใบเนี้ยปกติเราจะลง Black ใช่ไหมใบซ้ายสุด เราจะต้องบูชายัญไดโนเสาร์2ตัว แต่ตัวเนี้ยใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ อย่าลืมติด deck ไว้ใครที่เล่น Black นะครับ ถัดมาที่ใบกลางกันบ้างนะครับ Fusion Food นะครับ เมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ใช้ Fusion Skill แล้วชนะการต่อสู้จะได้จั่วการ์ดถึง 2 ใบเลย ถัดมาที่ใบสุดท้ายนะครับ ใบซ้ายสุดพลังโจมตีอยู่ที่ 2,500 จำได้ไหม ตอนเจ้าธาตุดินนะครับ ก็เป็น Black เหมือนกันนะครับ พลังโจมตีก็ประมาณนี้ ตัวนี้มี 2 ability นะครับ ability แรกเขาบอกไว้ว่า ก่อนที่เราจะ Dino Slash นะครับไดโนเสาร์ที่เป็น Black นะครับ เราจะต้องนะครับส่งไดโนเสาร์ธาตุน้ำ2ใบนะครับ ลงกองทิ้งนะครับ โดยที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไดโนเสาร์ Black นะครับ ไม่สามารถใช้ Fusion Skill ได้อยู่ดีจะให้มันเป็นธาตุดินเพิ่มขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ Fusion Skill ด้วยนะครับ ที่จะมา co กับในส่วนของไดโนเสาร์ตัวนี้ จะไม่สามารถใช้ Fusion Skill ได้ แล้วก็เอฟเฟกที่ 3 นะครับ ก็คือเมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้โจมตีนะครับ เราจะได้จั่วการ์ด2ใบ ก็เรียกว่าจั่วกันกระหน่ำเมืองเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ จนถึงเลเวล6นะครับ ก็สามารถทำให้เราจั่วการ์ดได้ทันที ก็ ไดโนเสาร์ธาตุ น้ำก็จะเน้นจั่วการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ super skill กันบ้างดีกว่า เขาจะมีพูดถึงในส่วนของ Fusion Skill ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะน่าสนใจยังไงนะครับ เราเริ่มกันที่ใบขวาสุดเหมือนเดิม ใบขวาสุดเป็น super skill นะครับ แต่ ability เขาบอกไว้ว่าเป็น Fusion Skill นะครับ Power จะบวก 1,500 เลยนะครับ เราไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีไดโนเสาร์ธาตุดิน ที่มีสัญลักษณ์เป่ายิงฉุบกรรไกรในสนามนะครับ ก็ เรียกได้ว่านะครับ ก็ต้องเช็คกันให้ดีนะครับว่าไดโนเสาร์ที่เรามาใช้นั้นเป็นธาตุดินแล้วมีสัญลักษณ์กรรไกรหรือเปล่า หรือว่า ไดโนเสาร์ตัวที่เรากำลังจะใช้เนี่ย มันรองรับในส่วนของ Fusion Skill ด้วยหรือเปล่านะครับ ถัดมาที่ใบกลางกันบ้างนะครับ ก็ Power บวก 800 เป็น Fusion Skill เช่นเดียวกัน เขาบอกไว้ว่าเราไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีไดโนเสาร์ธาตุดินในสนาม ไดโนเสาร์ที่ใช้ skill การ์ดนี้นะครับ จะได้ ability Armored เพิ่มนะครับ ก็คือ Armored ก็คือ Armor นะฮะ ก็คือจนจบการต่อสู้ วงเล็บเขาบอกไว้ว่าเมื่อเราแพ้การต่อสู้นะครับ เราจะสามารถทิ้งการ์ด2ใบนะครับ จากนั้นไดโนเสาร์ตัวนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับ แล้วไม่เสียพลังชีวิตจากการต่อสู้ได้ นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นนะครับสำหรับในส่วนของ Fusion Skill ที่ทำให้ไดโนเสาร์ธาตุน้ำมี skill ของธาตุดิน แล้วก็เป็น skill ที่สำคัญนั่นคืออมตะนะครับ ด้วยการทิ้งการ์ด2ใบเจ๋งมากๆเลยทีเดียว ถัดมากันที่ใบซ้ายสุดกันบ้าง ตัวนี้ power จะบวก 500 หรือบวก 900 ไม่ได้ยากเลย เขาบอกไว้แค่ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ไดโนเสาร์ที่ใช้ skill การ์ดนี้ power จะบวก 500 บวกกันแบบสบายๆ แต่ถ้าเรามีนะครับไดโนเสาร์ธาตุน้ำในสนาม ไดโนเสาร์ที่ใช้ skill การ์ดนี้ power จะบวก 900 นะครับ ก็ เจ๋งมากๆเลยทีเดียวยังไงจริงๆมันก็บวก 900 อยู่แล้ว ถ้าเราเจาะจงธาตุเล่นเป็นธาตุนะครับ ใครที่พะวงแบบเฮ้ยต้องยัดธาตุดินมาหรือเปล่าอะไรนะครับ ถ้ามี Fusion Skill เข้ามาเสริมอาจจะไม่ต้องเพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้แค่จะมาเล่นให้เป็นพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ ก็เหมาะมากๆเลยที่ Fusion Skill เนี่ยจะเข้ามา เจ๋งๆนะครับ มาเพิ่มเติมให้เราก็ สรุป กันสั้นๆดีกว่าสำหรับไดโนเสาร์ธาตุ น้ำนะครับที่อยู่ในกล่องของ Black Dinosaur Rampage นะครับ กล่องที่ 2 แบบนี้นะครับ หน้ากล่องเป็น No Pitch นะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ที่เป็น Black ธาตุไฟด้วยนะครับ ใครที่รอติดตามก็ ห้ามพลาดที่จะซื้อนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือเจ้าธาตุน้ำก็ยังเน้นในส่วนของการจั่วการ์ดอยู่เนอะแล้วก็ การที่เราจะเล่น2ธาตุนะครับ ก็คือต้องดูให้ดีๆด้วยว่าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยมันจะมี ข้อกำหนดอะไรอย่างเช่นทิ้งการ์ด1ใบแล้วจะได้ธาตุดินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ สรุปฟิวชั่นธาตุนะครับ ฝั่งอาคูโตะนะครับ อย่างธาตุน้ำจะ co กับธาตุดินก็คือน้ำเนี่ยสามารถ ทิ้งการ์ดเพื่อได้ skill ธาตุดินเพิ่มมา อย่างตอนธาตุดิน ทิ้งการ์ดนะครับ เพื่อจะเพิ่มธาตุไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ธาตุไฟนะครับ สามารถทิ้งการ์ดหรือ fusion skill เพื่อให้มีธาตุน้ำมา co กันก็คือเป็นเอฟเฟกที่ เขาเรียกว่ามาช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับสำหรับ fusion skill นะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ Black นะครับจะไม่สามารถใช้ fusion skill ได้ แล้วก็คู่หูนะครับ อย่างเจ้าสไปโนอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นร่างที่เป็น Battle Mode เนี่ยจะได้ power บวก 300 ด้วยนะครับ เมื่อใช้ Fusion Skill นะครับ ก็ประมาณนี้เนอะสำหรับไดโนเสาร์ที่เป็น Black Dinosaur Rampage นะครับ จุดเด่นของมันก็คือ Fusion Skill นั่นแหละ ใครที่ชื่นชอบไดโนเสาร์นะครับ ที่เป็นแบบ ธาตุไฟนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ มีทั้งไฟดินและก็น้ำในกล่องเดียวนะครับ ก็ ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับสำหรับBlack Dinosaur Rampage กล่องนี้นะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นกล่องใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เราอาจจะได้พบกับสไตล์ใหม่ ๆ นะครับ ใครที่แบบอัดแน่นเนื้อหาเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัดคัดออกนะครับ เน้นมาแบบเฉพาะที่น่าสนใจหรือมากันแบบสรุปคลิปเดียวสั้น ๆ นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ ICU Anime
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook ครับ search ได้เลยหาคำว่า ICU Anime เข้าไปทักทาย say hi กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ